สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ
เหนื่อยเกินไปไหม
มันจะมีไม่มันมีอันนี้อยู่ มันไกลคนอยู่
ที่ใหม่ของบุญเหลือบุญรอดนะคะ จะมาทำตรงนี้
อืม ใช่ เราจะ มาดูที่ใหม่นะคะ บุญเหลือบุญรอด
อืม ที่ไหนบุญเหลือบุญรอด
เอาเอาทรายอันนี้ออกเสียก่อน เมิดมันมันเป็นฝรั่งธรรมชาติได้อันนี้นะ มันเป็นต้นที่ไม่ได้ตอนน่ะนะนี่ ฝรั่งบ้านบ้านมักซิดาบ้านบ้าน มันจะข้างในมันจะเป็นสีแดงเวลามันสุกนะ บ้านค่อยนะจะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้ที่อยู่ใหม่ของบุญเหลือบุญรอดนะ
มาแต่
นะตะกะแตน นี่ตะเก้านะคั่วกินในตะกะแตนอันนี้นะ นะ ค่ะบ่าวมืดก็จะมาปรับพื้นที่นะคะ ให้บุญรอดบุญเหลืออยู่ ก็จะทำให้อยู่ตรงสวนลุงช่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำรั้วอ้อม ไม่ให้มันลงนา แล้วก็เราก็มาสุมไฟให้มันอยู่ตรงนี้ สุมไฟดังไฟให้ ก็จะอยู่ใกล้กับสวนยางนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ติดบ้านย่า ป้าไทยบ้านที่นี่ ป้าไทยบ้าน
เป็นกระปี้สวยมากเลย
อืม
โอ้ย ขึ้นเจ็ดนาทีคุณดูสองร้อย
เออ มันขึ้นไลน์เลยบ่
ดูอ่านช่องในนั้นด้วย สวัสดีนะคะสวัสดี
แต่ว่า ที่อยู่ใหม่ของ บุญเหลือบุญรอดนะคะ จะมาให้มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันสูง ตรงนี้มันสูงเราก็เลยเอามาไว้ ถ้าด้านล่างมันต่ำ เราก็ไม่อยากให้แบบ มันมีมูลเนาะมันมีอะไรมันนั่นแหละ ก็เลยไม่อยากให้แบบมันกลิ่นออกนะคะ เวลา เอฟ ซี มา เวลา เอฟ ซี มา มาเที่ยวมาอะไรก็ไม่อยากให้มีกลิ่น
ใช่
กลิ่นมวลมูอ่ามูลมันน่ะนะนะคะ มูลงัวน่ะ ค่ะขี้งัวขี้ควายน่ะแล้วก็เลยเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้เพื่อเพื่อจะให้มันไกล
ตรงนี้เหมาะ ใช่ค่ะตรงนี้เหมาะ
เหมาะมากนะคะ เพราะว่าจะมันจะได้อยู่ใกล้ทุ่งนา แต่แต่เราไม่ได้เลี้ยงจนตลอดหรอกว่าว่าชั่วคราวเอามาไว้ชั่วคราว
ชั่วคราวทำแค่ชั่วคราว
ชั่วคราว ค่ะ หาคนที่เหมาะสมนะคะ ที่จะมารับ เจ้า บุญเหลือบุญรอดไป
โอเคค่ะสวัสดีนะคะ
อ่า
ตรงนี้ไถให้โล่งเพราะ กลัวสัตว์มีพิษเข้ามา กัดเจ้าอ๋อ
อะไรนะ
ไถให้โล่งกลัวที่กลัว
อ๋อใช่ให้มันโล่งใช่
สัตว์ที่มีพิษเข้ามา
กลัวกลัวแบบแมงน่ะนะแต่เราก็จะมาทำอันนี้ให้มันอยู่ ดังดังไฟให้นั่นแหละ เปลี่ยนผัดกันมาดูแลมัน แล้วก็ดูแล จนให้มันมีเจ้าของที่
แล้วก็ประมาณนี้
ที่เหมาะสม ที่จะเอาบุญเหลือบุญรอดไปอยู่ด้วยที่เหมาะสมที่เขาจะเลี้ยงดูแบบ ให้มันดีๆ ไม่ใช่ว่าเอาไปอันนี้นะ
เออคิดเสียว่าว่าลุงไปพักอยู่
จ้า
ให้กำลังใจทุกคนที่ลานปู่ขอบคุณนะคะ ช่างปูนช่างไฟ น้ำประปาเป็น หมดใช่ค่ะมืดเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
เป็นหมดค่ะมืด
ย่าเห็นไหมไผ่เนี่ยมันกำลังขึ้นน่ะย่าไผ่หวานเนี่ย
อืม อ่าไผ่หวาน สองต้นเนี่ยกำลังขึ้นพอดีเลยทำคอกงัวนี่แหละมันก็ได้มูลงัวแล้วก็ เราก็เทใส่เลยแหละป้าไทยบ้าน
อืม
อืมเราก็ตักตักใส่นี่แหละแล้วก็งามเลยแหละมันเนี่ย
คุณวันเพ็ญสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าแต่บ้านถือกล้องให้บ่าวมืดนะคะ
อืม
เดี๋ยวป้าก็ทำจ้า ป้าไม่แบบ นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จ้างคนไปทำ
จ้างชาวบ้านเขามาทำให้คอกงัว พรุ่งนี้เขาจะมาลงมือทำให้ เพราะว่าห้องน้ำก็จะ ห้องน้ำก็จะทำป้าว่าจะไปจ้างช่างทำอีกห้องน้ำค่ะก็เลยรีบ นี่แต่ว่าป้าพรุ่งนี้ก็ป้าก็ไป
คุณวันเพ็ญบอกว่าป้าไทยบ้านสวัสดีค่ะได้ยินเสียงก็จำได้แล้วค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ คุณคำละออนะคะสวัสดีค่ะ คุณเอ่อเอ่อคุณมีง่ายใส่คุณวันดีสวัสดีค่ะ ระวังตะขาบ กับงูจะมากัดเขานะ
อะไรนะมัน ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชิกกกอกด้วยนะคะ
ไปมากนะคะ
สวัสดี